เพิ่งจะจบไปเองนะครับสำหรับงาน Tokyo Game Show ที่ได้สร้างความไฮให้กับผมตั้งแต่ 2 วันแรกที่จัด แล้วมาดูกันว่าผมมาตื่นเต้นกับเกมอะไรมากที่สุดในงานนี้
不思議な話もあったもんやな。時代を動かすはずの男が時代遅れの男に切られ死ぬ。
Like a Dragon Ishin Like a Dragon Ishin เป็นเกมภาคแยกของซีรีส์ริวกะโกโทคุหรือยากุซ่าที่ได้ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Like a Dragon แล้ว สำหรับเกมริวกะโกโทคุอิชินนั้นวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2014 เฉพาะบนเครื่อง PlayStation 3 และคอนโซลเครื่องใหม่ในตอนนั้นอย่าง PlayStation 4 ในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่สำหรับ Like a Dragon Ishin นั้นจะเป็นเกมเวอร์ชันรีเมคที่ทำโดย Unreal Engine 4 ที่มีทั้งแสงเงาใหม่ โมเดลตัวละครที่ทำขึ้นมาใหม่ และเมื่อไม่นานมานี้ผมมาได้ลองเล่นภาคต้นฉบับในรูปแบบของ demo มาแล้วสำหรับ Like a Dragon Ishin จะขายในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2023 บน PlayStation Xbox และ PC
なあ、坂本龍馬さんよ。
มาอีกภาคหนึ่งครับกับ Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name เป็นอีกหนึ่งเกมภาคแยกจากซีรีส์ยากุซ่าหรือ Like a Dragon โดยตัวเอกของเรานั้นจะกลับมาเป็นคาซึมะคิริวอีกครั้ง โดยเนื้อหาในเกมนั้นจะอยู่ระหว่างภาค 6 และภาค 8 แล้วเกมจะขายในปี 2023 บน PlayStation Xbox และ PC เช่นเดียวกับภาคอิชินครับ
資料はいつもの場所に。頼みましたよ。コードネーム上流。
久しぶりだな、イチ。
はじめまして、春日一番さん。
こいつ見た顔だ。
死とお会いしないうちに大所帯になったんです。
ภาคนี้ภาคสุดท้ายแล้วครับกับ Like a Dragon 8 ที่ในตัวอย่างนั้นกำลังโชว์ไปที่ตัวเอกอย่างอิชิบันคาสุกะที่มาจากภาค Like a Dragon กับคิริวเคป๊อป แค่นี้แหละ ลงบนเครื่อง PlayStation Xbox และ PC ในปี 2024 ครับ
へへ、よっしゃ行こうぜ、桐生さん。
皆さんこんにちは。バイオハザードビレッジプロデューサーの神田です。2021年5月に発売されたバイオハザードビレッジ。
จบจากยากุซ่าแล้วก็มาต่อที่ Resident Evil ครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่เป็น DLC ของภาค 8 ที่ชื่อว่า Winter's Expansion ที่มีทั้งเนื้อเรื่องของ Shadow of Rose และโหมด Mercenary แบบใหม่ที่มีชื่อว่า Additional Order ที่มีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีก และก็ภาค 8 นั้นจะมา port ลง MacBook Pro และ PSVR 2 ใครที่มี MacBook Pro ที่มีชิป M1 และ M2 นี่เตรียมตัวได้เลย ส่วนอีกเครื่องหนึ่งก็คือ Nintendo Switch สงสัยอดีว่าจะเอามาลงได้ยังไง คำตอบนี้ก็คือ Cloud ครับ Resident Evil Village Cloud จะเปิดตัวพร้อมกับภาค 7 ภาค 2 และภาค 3 เวอร์ชัน Cloud แล้วขายในวันที่ 28 ตุลาคม วันเดียวกันกับ Winter's Expansion ครับ
3も配信予定。バイオハザード7のクラウドバージョンは無期限プレイ版として装いを新たに登場です。
คิดว่าจะไม่มาซะแล้วกับ Resident Evil 4 Remake ที่ตอนนั้นจะลงให้กับเครื่อง PC และคอนโซล Gen 9 แต่ในครั้งนี้ก็มีการประกาศแล้วว่าจะลงบนเครื่องคอนโซลยุคเก่าอย่าง PlayStation 4 ด้วย สำหรับ Resident Evil 4 Remake จะขายในวันที่ 23 มีนาคม 2023 บนเครื่อง PlayStation Xbox Series และ PC
での検討も続けておりました。この度この場をお借りしてになるんですけれども、本作がプレイステーション4へ対応することをお伝えしたいと思います。加えまして、バイオハザード R
ต่อมาก็มาจาก HoYoverse ครับสำหรับเกมที่ผมสนใจในงานนี้นั่นก็คือ Honkai Star Rail ที่เป็นเกม Turn Based RPG กับ Zenless Zone Zero ที่เป็นเกมแนว Hack and Slash ทั้งสองเกมนี้ยังไม่มีวันเปิดอย่างเป็นทางการ แต่ว่าจะเปิดให้เล่นบน PC และมือถือครับ
Finally.
Rudimentary. Your every move has been foreseen by the Omnissiah.
Oh.
Fu Xuan, Divination Commission.
ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีคนตื่นเต้นกับผมไหม เพราะว่าเกมทั้งหมดที่ผมพูดมานั้น มันมาจากผมคนเดียวเลย ถ้างั้นใครมีเกมที่น่าสนใจในงานนี้ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ